มามาต่อกัน ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านดยุกตอนที่สิบสอง หนังสืออยู่ตรงนี้ค่ะคุณหนู ขอบคุณค่ะ อืม หนังสือนิทานล่ะ มันเด็กเกินไป เด็กวัยเดียวกับเธอก็อ่านอะไรแบบนั้น ก็ดูเป็นไปได้ ฉันอ่านมาหมดแล้ว แล้วเธอไม่เอาหนังสือเล่มนั้นมาจากไหน ห้องสมุดของลุงไง ก็ลุงเคยบอกเองว่าจะอ่านอะไรก็ได้นี่ แล้วทำไมถึงเลือกหนังสือแบบนั้นล่ะ ชื่อเรื่องมันน่าสนใจดี จากประสบการณ์ของฉันชีวิตมันช่างไร้ค่าจริงๆ เฮ้ย เธอคงจะตระหนักรู้ได้เอง เพราะตอนที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเธอคงจะลำบากมาก โบ <laughs> โบ เลโอเนีย เธออยากเจอพ่อแม่แท้ๆไหม ลุง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อแม่แท้ๆของฉันเป็นใคร ไม่มีความทรงจำก่อนหน้าที่จะเข้าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเลย แล้วตอนนี้ผู้ปกครองของฉันก็คือลุงนี่นะ ความทรงจำเกี่ยวกับพ่อแม่แท้ๆที่ไม่ที่ให้กำเนิดร่างนี้มานั้นไม่มีหลงเหลืออยู่เลย แล้วฉันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรจะมอบให้กับผู้คนที่ไม่ได้อยู่ในความทรงจำของฉันด้วย คนที่ฉันคิดถึงจริงๆคือผู้หญิงคือผู้คนที่อยู่ในความลับของฉัน ผู้คนที่ฉันไม่สามารถพบเจอได้อีกต่อไปแล้ว ต้องจำได้ด้วยเหรอ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ลูกอมผสมสตรอเบอรี่ แต่ก็ยังดีที่ยังไม่ลืมว่าฉันเป็นผู้ปกครองของเธอ ต่อให้จะตายวันพรุ่งนี้ เธอก็คงจะไม่เรียกฉันว่าพ่อ นึกว่าลืมไปแล้วซะอีก เรื่องนั้นก็แค่ปากมันยังไม่ชินเท่านั้นเอง อ้างได้ตลอดเลยนะ จะสู้กันอีกไหมล่ะ อืม เย้ ทำไม่เป็นเลย เลโอเนีย หันมาสบตากันหน่อยสิ แข็งจ้องตา กำลังแข็งจ้องตา หืม สะดุ้ง ลง ทุกคนออกไปก่อน เลโอเนีย ฉันเกลียดการพูดอ้อมค้อมไปมา เพราะการพูดแบบนั้นมันจะเหมือนพวกที่ไม่มีอะไรจะพูดแต่พยายามทำให้เหมือนมีอะไรก็เท่านั้น อืม มีความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับการพูดอ้อมค้อมไปมาหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นฉันจะพูดตรงๆก็แล้วกัน ดูเหมือนเธอจะเป็นหลานสาวของฉัน ฉัน ฉัน ฉันเป็น ฉันเป็นเด็กกำพร้านะลุง เป็นคนพาฉันมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านี่เองนี่นา ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มเกี่ยวจากตรงไหนก่อนเลย แต่เธอมีสัญลักษณ์ของตระกูลโบเลโอทิสซ่อนอยู่ในตัวน่ะสิ มันอาจจะบังเอิญก็ได้ สีดำเป็นลักษณะพิเศษที่จะถูกถ่ายทอดจากตระกูลโบเลโอทิสเท่านั้น เด็กที่กล้าหาญจนน่าแปลกใจตั้งแต่เปิดเผยเสี้ยวให้เห็นดวงตาของเด็กที่เปล่งประกายตอนนั้น ฉันคิดว่ามันคือการไหลเวียนของมานา เพราะเหล่านักเวทก็ยังเด็กมักจะปล่อยมานาออกมา เพื่อปกป้องร่างกายของตัวเอง แต่นี้แต่นี่กลับไม่ใช่ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าเสี้ยวมันคืออะไร ที่ดวงตาเปลี่ยนสีแล้วก็ท่าทีดุร้ายขึ้นมั้ง เธอคงจะไม่รู้ว่าดวงตาของเธอเปล่งแสงตอนที่มองฉันที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า นั่นเป็นเพราะมันสะท้อนพลังที่อยู่ในเสี้ยวของฉันน่ะสิ ถ้างั้นเมื่อกี้ที่ดวงตามันวูบวาบขึ้นมา เป็นเพราะมันสะท้อนแบบนั้นใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่น่ากลัวเลยนะ เพราะเมื่อกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอกลัวไงล่ะ เมื่อกี้มันเป็นแค่การตอบสนองเบื้องต้นว่าเธอมีความสามารถหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะเสี้ยวกับเสี้ยวจะตอบสนองกัน ฉันเป็นโบเลโอทิสจริงๆ โอ๊ย นี่ไม่ใช่ฝันหรอ ทำไมถึงดึงแก้มตัวเองอย่างไร้สติแบบนั้นล่ะ ถ้าอย่างนั้น คนที่ให้กำเนิดฉันเป็นใครหรอ น้องสาวลูกพี่ลูกน้องฉัน ผู้หญิงที่น่ารำคาญที่สุดในโลก พี่เฟลิโอ <laughs> ไอ้แบบมันอ่านผิดเนาะก็ต้องขอโทษนะมันก็แบบติดขัดนั่นแหละ อืม ก็ต้องขอโทษด้วย บ๊ายบายเดี๋ยวมาต่อให้นะ